ไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง ไปชวนมานะอาบน้ำก่อน อยู่ไสล่ะบุ ไปปลุกลงมาแล้ว แม่นลงมาไป ค่ำแล้ว คันค่ำกว่านี้สิอาบบ่ได้ นำหาลูกชายก่อนพี่น้อง ไปปลุกมามื้อนึง เอ้า คือย้ายบัดนี้
เพราะว่าลมมัน
ฮะ
ลมมันแฮง มันอยู่เต็นท์เดียว แล้วมันบ่มีหม่องยึด
มันยึดบ่ได้แล้ว มันนั่น
เลยว่าไปยึด
คอนกรีต บัดนี้ย้ายไปไสบัดนี้
หม่องนั่น เพราะว่ามันมีเหล็ก มันมีหยังยึด
เอ้า
กับ
เออ อ่ะ ย้ายไปยกซอยกัน เอา บ่ทันได้ลงมาติ คือไปปลุกแล้วบางนึงนี่แม่ ไปชวนไปอาบ พาไปอาบน้ำแม่ โอ้ย ซอใจเย็นเลยเนาะ ย้ายด่วนพี่น้อง
ลมแฮงบ่มายัน ก็เลยแบบ โอ้ย บ่เป็นตาอยู่นี่
เออ หม่องนี้ได้ก็พอดีตัวนี้แม่ บ่มากางหม่องนี้แต่ทีแรก
ก็เลยสอดออก เพราะตอนแรกนึกว่ามีคนมาจองมาหยัง
โอ้
แค่ไปกองของเพิ่นแต่เพิ่นว่าบ่มี
พอดีมับเลย
ก็เลยแบบถือมัดอิหยังไว้ก็มี มัดเชือกมัด
ลมมันแฮงพี่น้อง หม่องเก่าพุ้นน่ะ อยู่พุ้นล่ะ ลมแฮงแล้วบัดนี้ก็อยู่ผู้เดียวโดดๆ นี่แหละ ย้ายเข้ามาใกล้ๆ หมู่นำหมู่นี่แหละ นั่ง จั่งบ่อัน ลมมาก็ยังว่ามีแนวบังแนวหยังอยู่ เต็นท์ข้างกันติดกัน เก็บ อุ้ย แล้วหันหน้าแต่งขึ้นมาทางพี้ แล้วก็แล่นออกฝั่งของพุ้น ฝั่งรถตู้คุณแม่สุภาพ ว่าแม่นลงรถ ว่าแม่นย่างนำก้นมาแล้วดิ โอ้ย เอ้ย ค่ำถิ่มไปซื่อบัดนี้ บัดนี้ก็สิจ่มว่าหนาวเด้บัดนี้ ไปบัดนี้ ยกไป อย่าว่าย้ายอีกเด้อรอบนี้
บ่ละ ผู้บ่ย้ายแล้ว
ลมพี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่ มันเล่นข้างหนองน้ำ หนองบักใหญ่หนึ่งครับ ข้างเวทีเป็นหนองน้ำหนองบักใหญ่เลย เย็นจ่อยๆ ลมวอยๆ นอนแซ่บนอนนัวหลาย ไป ขนอ้อมเรียบร้อยแล้วก็แล้วซะละ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำ ซ่วยข้าวซ่วยน้ำ อย่าว่านอนต่ออีกเด้อพี่น้อง ไปปลุกอีกแล้วเด้ วังใดนั่นก็ได้
อาบน้ำไปละพี่
ฮะ
พี่อาบน้ำไหมพี่
ดูถูก
บ่ทันอาบ
ฮะ
เบิ่งสภาพเดี๋ยวไปเบิ่งมานะดูว่ามันแข็งแล้วบ่
โอ้ย อุ่นติ ข่อยละถ่าอยู่เด้นี่
กำลังอาบน้ำมันอาบน้ำมันอยู่ก่อนเธอคุณน่ะ
ป๊า
บ่แม่นมันแล้วแล้วว่ะ
ด ข่อยแล้วว่าข่อยไปปลุกมาแล้วข่อยว่าคือบ่นำก้นข่อยลงมาจากเทียข่อยก็ย่างหาอยู่วันนี้ว่าย้ายเต้นท์หม่องใหม่ ไปคันเจ้าว่าเว้านี่ข่อยย่างไปที่รถได้ข่อยสิบ่เหลียวเบิ่งนี่
พูดมันอาบน้ำจนทีแล้วแล้วนะ
ป๊าดข่อยก็ว่าอยู่ปลุกแตะโดนแล้วคือบ่นำก้นมาจากเทียว่าสิพาไปอาบน้ำว่าจังซี่
เออ
ไปอาบน้ำแล้วว่าติ
นั่นอาบอยู่หน้าศาลอยู่กอกขนาด
โอ้พี่น้องเอ้ย เรานับหาลูกอยู่ข่อยแล้วว่าไปปลุกแล้วคือบ่นำก้นมาจากเทียถ้ามาเทียเลยไปอาบแล้ว เงือดไหล น้ำหากันมานี่ สวัสดีครับ <laughs> บ่แม่นว่านอนหัวกะตื่นนี่มันก็เลยแบบว่าเป็นบ่ส่วง เอ้าคือกัน
ว่าให้ได้ชวนแม่บานทามาอยู่
ฮะ
พี่ลงเอิดเรามานำแม่บานทาตัวน่ะ
แม่นบ่ สิพากันไปไสนี่
ไปหาแนวกิน
ไปหาน้าซุย
นี่เขามีงานงิ้วอยู่ตรงตลาด
พอละบอ
ย่างกับหัวกะตื่นก็เลยสิไปหาอาบน้ำ
เขามีงานงิ้วตรงตลาด
หนาวยังคู่บ่ต้องอาบ
บ่
ทำใจอย่างเดียว หนูอาบแล้วหันหนูหนาว
บ่นี่ก่อนมันสิหนาวแรงนี่ไอ
มันอยู่ใกล้นา
ไอแม่นไออั่นน้ำขึ้นมาไง ก็สิอาบแล้วก็จะสิไปหาซุย คุณแม่เลาหัวก็อาบแล้วติ แล้วอาบตั้งแต่แล้วสงสัยเลาทำใจอยู่ย่างผ่านเห็นแล้วกำลังสิอาบ
นี่หนูออกมาจากเต็นท์บักยางหนาวเลย
จัดของก่อน ไปเอาคนของก่อน โอ้ยมาลุมพี่น้องเอ้ย อะไรก็แม่ ยังบ่ทันได้อาบเลยทำใจอยู่นี่
น้ำเต็มคนเต็มหนึ่งห้องหนึ่งกระสวบเต็ม
ว่าอยากห้องน้ำอยู่ไสไปเข้าไสทางพู้นติ
พูน
โอ้ยบ่เป็นตาไกลเด้เสียงพู้นแหม เออเดี๋ยวล่ะสิขอเข้านำแม่เพิ่นนี่แหละใกล้ๆนี่ล่ะป๊าดลมแรงแท้ มันต้นอันนี้เนาะแม่เนาะต้นอิหยังเขาเอิ้นต้นสักคือต้นอิหยังนี่ ต้นยางเออต้นยางใหญ่
ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างข้อยขออาบ
สิขอเพิ่นนี่ล่ะอาบนี่ล่ะ อืม ทำใจยากแต่ละมื้ออาบน้ำ อยู่ไส อันขึ้นไปเบิ่งเทิงรถให้แหน่ว่าเห็นมานะอยู่เทิงหั้นบ่
กินอาบน้ำด้วยเหรอ
เห็นบ่
มานะมาใจ มานะ
อยู่บ่
บอ
ไปแล้วลูกว่าหั่น
เอ้า อาบน้ำ สวัสดีครับพากันไปไส
ไปเอา
อะไปขนของ
อาบน้ำ แม่นครับ
ไปขนน้องงัวบ่
คนเอาน้องง่วงครับพี่น้อง
หนาวแรงเนาะ
หนาว นี่มาสิอ่านน้ำคันแหลกเขาเมืองคน
<laughs> ต้องคิดก่อนแม่นบ่นี่
ต้องคิดก่อน
มื้อนี้ผู้ใดอาบน้ำแจกคนละร้อยมื้อนี้ผู้ใดอาบน้ำแจกคนละร้อยต้องไปฟ้าวไปอาบเด้ ต้องฟ้าวไปอาบเด้
คุกใจจะแก่คนละลอยคนละลอยนะพี่น้อง
แม่นสิแจกคนละร้อยผู้ใดอาบน้ำ
ลูกๆที่จำไว้เด้อ
ผู้ใดอาบน้ำแจกคนละร้อย ไปพากันเป็นคนเก็บของ อาบไปเนี่ย เอาคือลงมาตะกอนหมู่พุ่น
กับเบิ้งแต่ละคนดูสภาพแต่ละคนเขาว่าปกติแต่คนมาแค่อากาศแต่
แม่นบ่ แต่ว่า ตะเก่านี่บ่ยังเด้ ตะเก่านี่ก๊อกบ่ว่างจังซี่เด้
อาบมันได้แต่ว่าร่มตัวเนี่ยหนาวมันไม่ได้หนาวขนาดนั้น
แหม ลมแรง
ป้นน้ำห่วยเลยนั่น
อะ ขี่แล้วคือแบบว่าชิลๆติ
ชิวจังไหนเมื่อกี้ข้างเต็มฟองเต็มข้างอยู่ไรไปอาบ
ติ
มันเปล่าอะไร
ป๊าด ผู้หนึงล่ะเป็น น้ำหาอยู่
อุ้ย
ก็บอกว่าย่างกัน
หาหนาก็บ่เห็นเนาะ
ลงมาไปน้ำหาไปพ่อครู เอครูเอว่า อันนั้นลูกจะคืออาบน้ำอยู่พุ่นอยู่หน้าศาลพุ่นว่าซั่นเอาไปว่าอยู่ไปปลุกอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้ ผู้หนึงอะถ่าอยู่แม่
บ่เห็นเนาะ
ย้ายเต็นท์ค่ะเต็นท์ย้ายไปหม้องใหม่แล้วพี่
เป็นหยัง
ก็เลยกางอยู่นี่ลมมันแรง
เดี๋ยวมันแห้งมันก็เป็นต้องอาบ
ลมแรงก็เลยย้ายไปพุ่นพุ่น ก็เลยไปได้อยู่พุ่นนี่พุ่นนี่ เป็นอยู่หน้าโรงเรียนพุ่นนี่เรียนประมาณ2โลนี่แหละ
หนาวหนาว
อยากได้ลูกโป่ง
อยากได้
อยากได้หยังอีก
นี่
โอ้ยอยากได้หยังเขาให้เด็กน้อยลิ้นแหม่ให้ของเฒ่าแล้วแหม่
เอาขึ้นไป
เขาให้เด็กน้อยลิ้นแหม่ มึงสิไปนั่นดีๆเลยไปหารอกินข้าวไป
ไปทาครีมครับอัน นี้ก่อน
ทาครีม
ไปกินอันนั้น
คน
กินยานั่น
เออ
วิตามินนั่น
กินได้สามมื้อเอาแม่นหยังพี่ไม่ยากเถอะ
กินไป
เจ๊หวานเทศลงทานติมื้อเนี่ยปาดคืนชีพแล้ว
เมื่อวานนี่บ่ได้ว่าสิว่า
ใส่แล้วมามานาสั่งไว้นั่นเป็นได
เมื่อวานบ่ได้ครับว่าบ่ได้ว่าไข่เด้
แม่น
บ่มีสินค้าขายของ
แต่ว่าแต่วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ500ตามนั่นละ500เหมากาแฟให้แล้ว
เออมันเอา
เออ
ร่วมให้กระโดดมาขายด้วยโอเค
แม่นเพิ่นบ่ได้ขายดอก ไม่กินโอ้ยทำใจก็สิไปหาอาบน้ำ
จะไปอาบใส่
อาบน้ำก่อนพี่น้องก็สิอาบนี่ล่ะ เดี๋ยวอุปกรณ์นี่ก็เหลืออยู่ชุดเหลือซุ้มชุดลำชุดหนังบ่ได้เอามีขึ้น
วันนี้
พูดละพากันอยู่พุ่นกับสาวลำดวนลำดวนกับปวดไหล่จักสิไหวบ่ไหว
บอกนุ่มมียานุ่มบอกจะเอายาไป
เวลาบ่ม่วน จังสินวดให้
เป็นมันไม่เป็นยาฉีดไข้เสร็จไหม
เออ เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องมื้อแลงนี่อย่ามาลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่ บ้านผือใหญ่พี่น้องตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับรอทุกกำลังใจเด้อแม่เจ้าภาพ ทางสุรินทร์ครับอย่าลืมมาให้กำลังใจที่ว่าสารเห็นเพียงรอทุกกำลังแรงใจนะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ใกล้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนีพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ